ทำอะไรน่ะ
ก็แตะหน้าจอไม่ให้มันดับไง
ไม่ต้องแตะ มีระบบเซ็นเซอร์ดวงตา รู้จักปะ Smart Stay
ทำได้ไงวะ
Samsung Galaxy S3 เปลี่ยนดิ
ดูดิ น้องบุญอนงค์น่ารักแถมเรียนเก่งอ่ะ
ไหนพี่ โอ้โหเด็กขนาดนี้ต้องโหวตแล้วพี่ ปล่อยไม่ได้แล้ว
เนี่ยพี่โหวตเรียบร้อยแล้ว โหวตยังเนี่ยต้องโหวตแล้วนะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วคนนี้
โหไว้ก่อนแล้วกันพี่เปิดในมือถือมันยาก ไปเข้าที่บ้านแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่เห็นยากเลยมือถือมาดิ
โอ้ยเจ๋งว่ะพี่
Samsung Galaxy S3 เปลี่ยนเด็ก
เฮ้ยทำอะไรอยู่อ่ะสนใจเพื่อนบ้างดิเขาคุยกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะเดี๋ยวพอดีทะเลาะกับแฟนว่ะ ขอเคลียร์กับมันก่อน
เป็นยังไงมากปะเนี่ยทะเลาะกับแฟนอยู่ไม่ใช่หรอ หัวเราะอะไรแหวะ
เปล่าเนี่ยฉันดูหนังอยู่เดี๋ยวนี้เขาดูไปแชทไปได้เลยอะ
โหทำได้ไงวะ
Samsung Galaxy S3 เปลี่ยนดิ
ไม่เห็นมือตี ตีเอาให้เจ็บอ่ะ สายด้วยสาย เดินเดิน เฮ้ยเมื่อกี้เริ่ม หัวเราะอ้าปากอ้าปาก อ้าปากเลย
เป็นยังไงมากปะเนี่ยทะเลาะกับแฟนอยู่ไม่ใช่หรอ หัวเราะอะไรแหวะ
เฮ้ย นินทาอะไรกันแหวะ
ทำไมต้องพิงอกด้วยอ่ะ
Samsung Galaxy S3 ทำจาก Gorilla Glass แข็งแรงทนทาน